เริ่มเดิมทีทำสวนฝรั่งกิมจูค่ะ เป็น อยู่ในระบบออร์แกนิกนะคะ ซึ่งได้ขายผลสด ขายเป็นฝรั่งผลสดค่ะ แล้วก็ได้นำมาแปรรูปเป็นในฤดูกาลที่มันค่ะ ก็ได้นำมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบฝรั่งกิมจูค่ะ ซึ่งข้าวเกรียบฝรั่งกิมจู ก็มีการผสมผสานของฝรั่งแค่ 40% แล้วก็แป้ง นอกจากนั้นก็จะเป็นแป้ง 60% แล้วใช้การทอด มันก็ไม่ได้ใช้หมดทุกอย่าง เราก็จะใช้เฉพาะเนื้อที่สวยๆ แค่นั้นเอง ซึ่ง ก็เลยได้เข้าร่วมโครงการ KBO พัฒนาผลิตภัณฑ์ ก็ได้ปรึกษากันกับอาจารย์นะคะว่าทำยังไงผลพวกนี้ของเราเนี่ยจะได้ใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ไม่ใช่ว่า สับแต่เนื้อไปแล้วเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ไปเป็นปุ๋ยหมักพันคุกกี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อคุกกี้มันจะร่วนซุยเพราะว่า มันเป็นเนื้อฝรั่งค่ะ มันจะเป็น
ใช่ครับ อันนี้กล่องละ150ครับ
ในส่วนผสมของแป้งคุกกี้มันจะเป็น แป้งฝรั่งค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราจะไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นม ถ้าเราไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมนี่มันก็จะเป็น
25
ทำให้มันไม่ผสานกัน
ครับ
มันจึงเป็นร่วนซุยสักหน่อยนึงค่ะ แล้วทีนี้ เมล็ดฝรั่ง
ครับเพราะว่าตัวค่าบรรจุภัณฑ์
ซึ่งเขาจะไม่รับประทานกัน เราได้นำเม็ดฝรั่งมาอบแห้งเหมือนกันกับเนื้อฝรั่งที่มาทำคุกกี้ แล้วเราเอามาบดละเอียด ซึ่งน้ำมันนี้ได้มาจาก ใบฝรั่งเอาไปสกัดเป็นน้ำมัน แล้วก็เอามาทำเป็นสปาขัดผิวได้ค่ะ ซึ่งเราจะทำให้ผลฝรั่งในหนึ่งลูกไม่ได้ทิ้งเลย แม้แต่อย่างเดียวนะคะ แม้กระทั่งเม็ดฝรั่งเราก็ไม่ได้ทิ้งค่ะ เราจะใช้ให้คุ้มค่าให้ได้ประโยชน์ สูงสุดของฝรั่งค่ะ
นะครับ special blend นะครับที่เป็นเนยจากพืชอะไขมันบาง
โอ้เมืองงามดินชุ่มถิ่นลุ่ม
ใช่ค่ะจากเมล็ดทานตะวัน
sunflower ครับ
ภู
ค่ะ
เมืองน่าอยู่หนองบัวลำพูเรียกขาน พ่อพระวอพระตาปั้นแป้งมาเป็นตำนานนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานเล่าขานมา จนเป็นเมืองเป็นบ้านถิ่นฐานเรา สืบพงเผ่าปึกแผ่นจนแน่นหนา จากทวดปู่สู่รุ่นหลานเล่นเรื่อยมาคืออู่ข้าวอู่ปลา
คุกกี้
ถิ่นชุมชนคนลุ่มภ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อคุกกี้มันจะร่วนซุยเพราะว่า
ู 2536 พุท